ที่จังหวัดเชียงรายกันบ้างเรื่องของงานเหมือนกันแต่เป็นงานของคนที่อยู่ในราชทัณฑ์นะครับต้องบอกว่าจังหวัดเชียงรายเนี่ยมีการเปิดป้ายอาคารอเนกประสงค์ศูนย์ประสานงานและส่งเสริมการมีงานทำและพิธีเปิดป้าย หับเผยคาแคร์สองบ่ายกลางเวียงณเรือนจำกลางเชียงรายครับ นายรุตติศักดิ์รังสีรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายเปิดป้ายอาคารอเนกประสงค์ศูนย์ประสานงานและส่งเสริมการมีงานทำหรือว่าแคร์นะครับแล้วก็พิธีเปิดป้ายหับเผยคาแคร์สองบ่ายกลางเวียงณเรือนจำกลางเชียงรายครับอันนี้เป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมเรือนจำกลางเชียงรายที่มีภารกิจเกี่ยวกับการควบคุมผู้ต้องขังและแก้ไขพฤตินิสัยมุ่งพัฒนาฟื้นฟูผู้ต้องขังให้กลับมาเป็นพลเมืองที่ดีพัฒนาฝีมือการประกอบอาชีพสามารถออกไปดำรงชีวิตได้ในสังคมอย่างปกตินะครับโดยสังคมก็จะต้องให้การยอมรับและมีการฝึกวิชาชีพหลายสาขาตอบสนองความต้องการแรงงานจากสังคมภายนอกครับ
ที่ผ่านมาผู้ต้องขังที่ได้รับการปล่อยตัวจากเรือนจำจำนวนไม่น้อยไม่สามารถปรับตัวเข้าสู่สังคมภายนอกในช่วงแรกซึ่งเป็นระยะเวลาที่ต้องต่อสู้ในเรื่องต่างๆโดยเฉพาะการประกอบอาชีพจึงได้ตักจึงได้จัดตั้งศูนย์ประสานงานและส่งเสริมการมีงานทำศูนย์แคร์เพื่อให้ความช่วยเหลือผู้พ้นโทษในด้านต่างๆเช่นการมีงานทำการขอรับทุนประกอบอาชีพและการให้คำปรึกษาส่วนผู้พ้นโทษที่พลาดโอกาสในการขอรับความช่วยเหลือจะมีอาคารอเนกประสงค์และห้องที่ทำการศูนย์ประสานงานและส่งเสริมการมีงานทำศูนย์แคร์แห่งนี้รองรับค่ะ
ครับเป็นการเปิดโอกาสให้พี่ๆน้องๆที่อยู่ในเรือนจำนะออกมามีงานทำแล้วก็ไม่กลับไปทำเรื่องผิดอีกเพราะว่ามีงานมีอาชีพรองรับนะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ